ในช่วงเวลานี้ข่าวที่ร้อนแรงที่สุดสำหรับแฟนลิเวอร์พูลคงหนีไม่พ้นเรื่องที่หงแดงกำลังเร่งเดินหน้าคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงอีซักจะไม่ใช่นักเตะคนแรกที่ย้ายจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คมายังแอนฟิลด์และแน่นอนครับว่าการเสริมทัพไม่ได้เป็นการการันตีความสำเร็จวันนี้เราจะพาย้อนดูนักเตะจากนิวคาสเซิลที่โยกมาสวมเครื่องแบบลิเวอร์พูลในยุคของพรีเมียร์ลีกว่าพวกเขาเหล่านั้นรอดหรือร่วงคนแรกดิทมาฮามันย้ายจากนิวคาสเซิลสู่ลิเวอร์พูลในฤดูกาล 1999 ด้วยค่าตัวราวๆ 8 ล้านปอนด์เขาถือเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดในปลายยุค 90 ของลิเวอร์พูลหลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับนิวคาสเซิลและกลายเป็นหัวใจสำคัญของแดนกลางหงแดงในยุคของเชล่าอูริเย่และลาฟาเบนิเตสด้วยสไตล์การเล่นที่นิ่งเยือกเย็นและชาญฉลาดหนึ่งในเกมที่ถูกจดจำตลอดกาลคือเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2005 ที่อิสตันบูลเขาลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยให้ทีมพลิกกลับมาชนะในการดวลจุดโทษฮามันคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลมาแล้วทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพลีกคัพและยูฟ่าคัพซึ่งจากผลงานและความสำเร็จเหล่านี้ก็ต้องยอมรับว่าฮามันสอบผ่านฉลุยครับคนที่ 2 แอนดี้แคโรลกองหน้าร่างโย่งย้ายจากนิวคาสเซิลมาลิเวอร์พูลในตลาดเดือนมกราคมปี 2011 ด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติของสโมสรณเวลานั้นหากใครจำกันได้ลิเวอร์พูลตัดสินใจซื้อแอนดี้แคโรลเพื่อเข้ามาทดแทนการจากไปของเฟอร์นันโด ตอเรสที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเชลซีอย่างกระทันหันและต้องยอมรับว่าแคโรในตอนนั้นถือเป็นดีลที่เต็มไปด้วยความคาดหวังเพราะเจ้าตัวยิงระเบิดระเบ้อกับนิวคาสเซิลแต่ปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังและสไตล์การเล่นที่ไม่เข้ากับระบบทำให้เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้แต่กลับเป็นหลุยส์ซัวเรสที่ย้ายมาพร้อมกันทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรแม้แคโรจะมีโมเมนต์ดีๆกับลิเวอร์พูลอยู่บ้างแต่ภาพรวมถือว่าไม่คุ้มกับราคาที่จ่ายไปดีลนี้จึงนับว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวทั้งเรื่องฟอร์มในสนามและด้านธุรกิจอย่างสิ้นเชิงคนที่ 3 โฮเซ่ เอลิเก้แบ็กซ้ายจอมขยันย้ายจากนิวคาสเซิลมาลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2011 ด้วยค่าตัวราวๆ 6 ล้านปอนด์เอลิเก้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงแรกๆกับลิเวอร์พูลเขาเป็นแบ็กซ้ายจอมขยันที่มีความแข็งแกร่งวิ่งไม่มีหมดแม้จะไม่ใช่ฟูลแบ็กประเภทที่เติมเกมรุกจัดจ้านแต่เขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลไว้วางใจอย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ยุคของแบรนแดน ร็อดเจอร์เขาก็เริ่มถูกลดบทบาทลงอีกทั้งอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนจนทำให้หลุดออกจากทีมในที่สุดสำหรับผมแล้วเอลิเก้นี่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งความเร็วไม่มีความดีไม่ปรากฏทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับเอลิเก้ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหน่อยครับคนสุดท้ายจอร์จินิโย ไวนาดุมกองกลางสารพัดประโยชน์ผู้นี้ย้ายจากนิวคาสเซิลสู่ลิเวอร์พูลในปี 2016 ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ไวนาดุมถือเป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดในยุคของเจเกนครอปเขาเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่คอยขับเคลื่อนระบบ Gegenpressing ไวนาดุมเป็นกองกลางประเภทที่ไว้ใจได้ วิ่งไม่มีหมด อ่านเกมดี แม้จะไม่ใช่คนที่ยิงเยอะ แต่ประตูที่เขายิงได้ล้วนแล้วแต่เป็นประตูสำคัญทั้งนั้น โดยประตูที่แฟนหงส์ไม่มีวันลืม คือ 2 ประตูในเกมรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2019 กับบาร์เซโลนาไวนาดุมอยู่กับทีม 5 ปีคว้ามาแล้วทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและแชมป์สโมสรโลก ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ คนนี้ผ่านแบบโคตรผ่าน และนี่คือ 4 นักเตะจากสาลิกาดง ที่ย้ายมาสวมเครื่องแบบหงแดงในยุคพรีเมียร์ลีก ซึ่งหากอเล็กซานเดอร์อีซักย้ายมาจริงๆ เขาจะกลายเป็นนักเตะคนที่ 5 แน่นอนครับ อีซักคือนักเตะพรสวรรค์สูง ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำให้นิวคาสเซิลมีทั้งความเร็ว เทคนิค และความเฉียบคม ทุกอย่างถูกประกาศให้โลกรู้ผ่านผลงานในพรีเมียร์ลีก แต่หากเรามองย้อนกลับไปและเรียนรู้จากอดีต สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นการการันตีความสำเร็จแบบ 100%เขาจะเป็นเพชรเม็ดงามที่เปล่งประกายภายใต้แสงไฟในแอนฟิลด์หรือเป็นแค่ความหวังชั่วคราวแบบแอนดี้แคโรลมารอดูกันครับ แฟนหงส์คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คิดว่าอีซักจะรอดหรือร่วง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหน่อยครับ